สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาวิทยาการคำนวณ เรื่องการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เอ ปัญหาคืออะไรคะนักเรียน ปัญหาคือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้มุ่งหวัง ถ้าเราพบปัญหาให้นักเรียนนำเหตุผลมาพิจารณา หาหนทางในการแก้ปัญหา วิชาวิทยาการคำนวณ จะเป็นวิชาที่ฝึกให้นักเรียนคิด วางแผน การออกแบบการแก้ปัญหา และการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง การแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ตัวชี้วัด ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการอธิบาย และออกแบบวิธีการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตประจำวัน คำถามนะคะ เหตุผลเชิงตรรกะช่วยในการแก้ปัญหาได้อย่างไร จากรูป นักเรียนจะเห็นถังขยะอยู่สี่ประเภท ซึ่งถังขยะแต่ละประเภทจะมีสีและสัญลักษณ์ที่แตกต่างกัน ถังขยะสีเขียวเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ ถังขยะสีเหลืองเป็นขยะรีไซเคิล ถังขยะสีน้ำเงินเป็นขยะทั่วไป และถังขยะสีแดงเป็นขยะอันตราย เหตุผลเชิงตรรกะช่วยในการแก้ปัญหาได้อย่างไร ก็คือการนำเหตุผลมาพิจารณา หาแนวทางในการแก้ปัญหา นั่นคือ นักเรียนจะต้องพิจารณาว่าขยะนั้นเป็นขยะประเภทใด เราถึงจะทิ้งขยะลงในถังขยะได้ถูกต้อง เหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหา การนำเหตุผลเชิงตรรกะมาใช้ในการแก้ปัญหา เป็นการนำกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขมาใช้ในการแก้ปัญหา เพื่อพิจารณาความสมเหตุสมผล หรือความเป็นไปได้ของการแก้ปัญหา ถ้าเรานำเหตุผลมาช่วยพิจารณาแนวทางในการแก้ปัญหา ก็จะทำให้การแก้ปัญหานั้นเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่าง ในการแข่งขันการตอบปัญหาภาษาอังกฤษ ต้องการทราบผลการแข่งขันจากบทสัมภาษณ์ของนักเรียนต่อไปนี้ นักเรียนคนที่หนึ่งบอกว่า น้ำเพชรชนะพลอยใส แต่ไม่ได้ที่หนึ่ง นักเรียนคนที่สองบอกว่าพลอยใสไม่เคยได้ที่สุดท้าย นักเรียนคนที่สามบอกว่า แพรไหมตอบปัญหาได้มากกว่าก้านทุกปี นักเรียนคนที่สี่บอกว่าก้านได้คะแนนรองจากแพรไหมหนึ่งลำดับ และนักเรียนคนสุดท้ายบอกว่าต้นกล้าได้คะแนนน้อยกว่าก้าน ในการแก้ปัญหา นักเรียนจะต้องพิจารณาจากบทสัมภาษณ์ของนักเรียนแต่ละคน แล้วแก้ปัญหา เพื่อให้ทราบว่าการแข่งขันการตอบปัญหาภาษาอังกฤษ ใครได้ลำดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งนักเรียนจะต้องพิจารณาจากบทสัมภาษณ์ของนักเรียนแต่ละคนดังนี้ นักเรียนคนที่หนึ่งบอกว่าน้ำเพชรชนะพลอยใส แต่ไม่ได้ที่หนึ่ง จากบทสัมภาษณ์นี้แสดงว่าน้ำเพชรไม่มีโอกาสได้ที่สุดท้าย เพราะว่าน้ำเพชรชนะพลอยใส และน้ำเพชรก็ไม่ได้ที่หนึ่ง ส่วนพลอยใสไม่มีโอกาสเป็นที่หนึ่งแน่นอน เพราะว่าแพ้น้ำเพชร การแก้ปัญหาโดยการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ จะมีขั้นตอนการแก้ปัญหาอยู่สามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ให้นักเรียนเขียนแนวทางที่เป็นไปได้ทั้งหมด นักเรียนสามารถที่จะเขียนแนวทางที่เป็นไปได้ ใส่ลงไปในตารางดังต่อไปนี้ มีนักเรียนทั้งหมดห้าคน มีน้ำเพชร พลอยใส แพรไหม ก้าน และต้นกล้า ลำดับที่จะเป็นไปได้คือลำดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขั้นตอนที่สองคือ พิจารณาแนวทางที่เป็นไปได้จากข้อมูลหรือเงื่อนไขที่เรามี ก็คือพิจารณาจากบทสัมภาษณ์ที่ว่าน้ำเพชรไม่มีโอกาสได้ที่ห้า น้ำเพชรไม่มีโอกาสได้ที่หนึ่ง และพลอยใสไม่มีโอกาสเป็นที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สามคือตัดแนวทางที่ไม่สอดคล้องออกไป ก็คือตัดแนวทางที่ว่าน้ำเพชรไม่มีโอกาสเป็นที่ห้า น้ำเพชรไม่มีโอกาสเป็นที่หนึ่ง ส่วนพลอยใสไม่มีโอกาสเป็นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเราจะพิจารณาจากบทสัมภาษณ์ของนักเรียนคนที่สอง นักเรียนคนที่สองบอกว่าพลอยใสไม่เคยได้ที่สุดท้าย จากบทสัมภาษณ์นี้แสดงว่าพลอยใสไม่เคยได้ที่ห้า ก็คือตัดแนวทางที่ว่าพลอยใสไม่มีโอกาสได้ที่ห้าออกไป ต่อไป พิจารณาจากบทสัมภาษณ์ของนักเรียนคนที่สาม นักเรียนคนที่สามบอกว่าแพรไหมตอบปัญหาได้มากกว่าก้านทุกปี แสดงว่าแพรไหมไม่มีโอกาสได้เป็นที่สุดท้าย เพราะว่าแพรไหมตอบปัญหาได้มากกว่าก้าน ส่วนก้านไม่มีโอกาสเป็นที่หนึ่งแน่นอน เพราะว่าก้านแพ้แพรไหม เห็นไหมคะ นักเรียนก็ตัดแนวทางที่ว่าแพรไหมไม่มีโอกาสเป็นที่ห้า และก้านไม่มีโอกาสเป็นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปพิจารณาจากบทสัมภาษณ์ของนักเรียนคนที่สี่ นักเรียนคนที่สี่บอกว่าต้นกล้าได้คะแนนน้อยกว่าก้าน ต้นกล้าได้คะแนนน้อยกว่าก้านแสดงว่าต้นกล้าไม่มีโอกาสเป็นที่หนึ่งแน่นอน เพราะว่าต้นกล้าได้คะแนนน้อยกว่าก้าน ส่วนก้านไม่มีโอกาสเป็นที่ห้า เพราะว่าก้านได้คะแนนมากกว่าต้นกล้า ก็คือตัดแนวทางที่ว่า ก้าต้นกล้าไม่มีโอกาสเป็นที่หนึ่งออกไป ส่วนก้านก็คือไม่มีโอกาสได้ที่ห้า ก็คือตัดแนวทางที่ว่าก้านไม่มีโอกาสเป็นที่ห้าออกไป นะคะ จากนักเรียนทั้งหมด จากบทสัมภาษณ์ของนักเรียนทั้งหมด ห้า คนนะคะ ก็คือสามารถสรุปได้นะคะว่าลำดับที่หนึ่งนั่นคือ แพรไหมนะคะ ลำดับสุดท้ายก็คือต้นกล้า เอ แล้วใครกันนะที่ได้ลำดับที่สอง สาม สี่ แต่นี้นักเรียนคนนี้บอกว่า ก้านได้คะแนนรองจากแพรไหมหนึ่งลำดับ แสดงว่าก้านได้ลำดับที่สอง ก็คือตัดที่ว่าน้ำเพชรได้ลำดับที่สอง พลอยใสนั้นได้ลำดับที่สองออกไป ต่อไป เอ๊ะ ใครกันนะ ใครจะได้ลำดับที่สาม ที่สี่ นักเรียนคนนี้บอกว่าน้ำเพชรชนะพลอยใส แต่ไม่ได้ที่หนึ่ง น้ำเพชรชนะพลอยใส แสดงว่าน้ำเพชรต้องได้ที่สาม ส่วนพลอยใสก็ได้ที่สี่ นะคะ ลำดับสามคือน้ำเพชร ก็คือตัดแนวทางที่ว่าพลอยใสได้ลำดับที่สามออกไป ส่วนพลอยใสได้ที่สี่ ก็คือตัดแนวทางที่ว่าน้ำเพชรได้ลำดับที่สี่ออกไปนะคะ จากการแก้ปัญหาโดยการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ การตอบปัญหาภาษาอังกฤษ นะคะ จากบทสัมภาษณ์ของนักเรียนทั้งหมด ห้า คน คนที่หนึ่งก็คือแพรไหม คนที่สองคือก้าน ที่สามคือน้ำเพชร ที่สี่คือพลอยใส และที่ห้าคือต้นกล้า นะคะ นี่คือตัวอย่างการแก้ปัญหาโดยการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ซึ่งสรุปว่าเราจะ แก้ปัญหาโดยการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ จะใช้ขั้นตอนการแก้ปัญหาอยู่ สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งคือ เขียนแนวทางที่เป็นไปได้ทั้งหมด ขั้นตอนที่สองคือ พิจารณาแนวทางที่เป็นไปได้จากข้อมูลหรือเงื่อนไขที่เรามี ขั้นตอนที่สามคือ ตัดแนวทางที่ไม่สอดคล้องออกไป แนวคิดในการแก้ปัญหานะคะ ในการแก้ปัญหาต่างๆ จะต้องรู้จักการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เพื่อให้การแก้ปัญหานั้นสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะมีการแก้ปัญหาก็จะมีแนวคิดดังต่อไปนี้ แนวคิดในการแก้ปัญหาก็จะมีแบ่งออกเป็นแนวคิดการทำงานแบบลำดับ แนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไข แนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำ แนวคิดการทำงานแบบลำดับ เป็นการกำหนดขั้นตอนการทำงานก่อนหลังอย่างชัดเจน และเรียงลำดับต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ จนงานสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ ตัวอย่าง หากต้องการทำความสะอาดห้องนอนจะสามารถทำได้อย่างไร ในการทำความสะอาดห้องนะคะ จะต้องเริ่มจากบริเวณที่อยู่สูงก่อน แล้วจึงไล่ลงมาจนถึงบริเวณที่อยู่ต่ำสุด ดังนี้ ลำดับที่หนึ่งคือกวาดหยากไย่บนเพดาน ต่อไปลำดับที่สองคืออะไรคะ ลำดับที่สองคือทำความสะอาดตู้ ต่อไปลำดับที่สามคือเช็ดหน้าต่าง ต่อไปลำดับที่สี่คือทำความสะอาดชั้นวางของ ต่อไปลำดับที่ห้าคือเปลี่ยนผ้าปูที่นอน และลำดับสุดท้ายคือกวาดและถูพื้น แนวคิดในการทำงานแบบลำดับคือเรียงลำดับการทำงานก่อนหลังให้ชัดเจน แนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไข ก็คือจะเป็นการทำงานที่มีเงื่อนไขเป็นตัวกำหนด โดยเราจะต้องเข้าใจเงื่อนไขชัดเจนก่อน แล้วจึงนำเหตุผลเชิงตรรกะมาช่วยในการพิจารณา ที่บ้านของพลอยใสมีขยะจำนวนมาก มีกล่องกระดาษ มีกระดาษ มีถุงพลาสติก มีแก้วน้ำ มีขวดสเปรย์ มีกองเศษใบไม้ มีขยะ ทั้งหมดมีอยู่สี่ประเภท คือถังสีเขียวคือขยะที่ย่อยสลายได้ ถังสีเหลืองคือขยะรีไซเคิล ถังสีน้ำเงินคือขยะทั่วไป ถังสีแดงคือขยะอันตราย พลอยใสต้องทิ้งขยะลงในถังขยะตามเงื่อนไข ก็คือจะต้องพิจารณาเงื่อนไขให้ชัดเจนก่อนว่าถังสีเขียวต้องเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ เช่น ใบไม้ เศษใบไม้ ถังสีเหลืองขยะรีไซเคิล เช่น กล่องกระดาษ กระดาษ ถังสีน้ำเงินคือขยะทั่วไปอาจจะเป็นถุงพลาสติก แก้วน้ำ ถังสีแดงขยะอันตรายอาจจะเป็นขวดสเปรย์ สารเคมีต่างๆ พลอยใสสามารถแยกขยะดังนี้ ขยะย่อยสลายได้คือเศษใบไม้ ใบไม้ ขยะรีไซเคิลคือกล่องกระดาษ กระดาษ ขยะทั่วไปคือถุงพลาสติก แก้วน้ำ และขยะอันตรายคือขวดสเปรย์ นะคะ แนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไขคือเราจะต้องพิจารณาเงื่อนไขให้ชัดเจน แล้วถึงเอาเหตุผลเชิงตรรกะมาช่วยในการพิจารณาในการแก้ปัญหา ส่วนแนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำคือจะเป็นการทำงานที่มีลักษณะเดียวกันหลายๆครั้ง จนกระทั่งได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ ซึ่งอาจจะมีกำหนดจำนวนครั้งที่แน่นอนหรือไม่แน่นอนก็ได้ การทำงานแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งที่แน่นอน เช่น เริ่มต้น ต่อไปวิ่งรอบที่หนึ่ง ต่อไปวิ่งรอบที่สอง ต่อไปวิ่งรอบที่สาม แล้วก็หยุดวิ่ง จะเห็นได้ว่ามีการวนซ้ำอยู่จำนวนสามรอบ จึงสามารถนำเสนอแนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำดังนี้ เริ่มต้น ต่อไป วิ่งสามรอบ แล้วก็หยุดวิ่ง การทำงานแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งไม่แน่นอน ตัวอย่าง เช่นการอาบน้ำ เริ่มต้น อาบใช้ขันตักน้ำครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ไปเรื่อยๆ จนกว่าร่างกายจะสะอาดหรือจนกว่าเราจะพอใจ ถึงหยุดอาบน้ำ ในการใช้ขันตักน้ำจะจะไม่สามารถทราบจำนวนครั้งที่แน่นอน เราจะใช้ขันตักน้ำราดจนกว่าจะพอใจหรือร่างกายสะอาด ดังนั้นจึงสามารถนำเสนอโดยใช้แนวคิด การทำงานแบบวนซ้ำดังนี้ เริ่มต้น ใช้ขันตักน้ำ ตักน้ำไปเรื่อยๆ ตักน้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจหรือจนกว่าร่างกายจะสะอาดถึงหยุดอาบน้ำ สรุปว่าเราสามารถนำเหตุผลเชิงตรรกะมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การทิ้งขยะลงในถัง เราจะต้องพิจารณาขยะชนิดนั้นก่อนว่าเป็นขยะประเภทใด แล้วจึงทิ้งขยะลงในถังที่ตรงกับประเภทของขยะชนิดนั้น โดยในการพิจารณานั้นอาศัยแนวคิดใดแนวคิดหนึ่งนะคะ ในการแก้ปัญหา